พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาต่อกันเนาะช่วงบ่าย นี่ล้างถนนอีกคือเก่า พอช่วงเช้าล้างไป แล้วแหละโซนนะ ช่วงบ่ายก็เลยมาต่อโซนนี้ต่ออีก นี่ทีมงาน เลเซอร์ เลเซอร์มงคล นี่ มื้อนี้ง่ายอยู่ใส่น้ำมองนี้ นี่น้ำ อ๋อช่วยกันเก็บช่วยกันกินช่วยกันกิน นี่ จุดนี้เขายังไม่ทันเทพื้นปูน สองคนนี้ก็ช่วยสามคนเพิ่นเอาช่วยกัน โอ้คัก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 อันเด้เด้เบิ้งเบิ้งแล้วเช็ดได้เบิ้งเออ นี่กันใกล้แบบนี้ง่ายนี่ ฮะบ่เข้าโอ้โห
โอ้ยมี เงาง่ายกว่า
โอ้ยว่าจะเอามาสู้หมู่
ถามว่ามีมีมีดไหมถามว่ามีมีดป่ะ
เอาแล้ววันนี้ปากกาปากกาอ้ายแล้วอ้ายแล้วอ้ายแล้ว อ้ายแล้วปากกาเลยแล้ว
นี่ไม่ได้ไงล่ะ
อืม
มีเขามีมีดอยู่
เขามีอยู่แล้ว
โอ้เนี่ยเอา
อืม
พับ
ช่วยกันดีๆฮะ นอนอีสังน่ะ
พับไปเลย
โอ้ เจ้าเนาะ คืนหรือบ่น้ำ
เขาก็ถอนออกเลยจะมาถอนหมกไว้ทำไม
นี่ อย่าเก็บออกมาตัดแล้วก็ทิมอย่าอย่าหันเลยบ่ได้บ่
มันแหงมัน
เออ
ก็ดึงออกก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าได้
โอ้เห็นได้เนาะ
ไหนนี่
เขาก็ทำของเก่าของใหม่อะ
นี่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 หยอกกันดิโอ้ย
ผักมัน
<laughs> หยอกกันดีๆเนาะ
เจ้าได้ขังเมียทางบ้าน
นี่ฮะแต่เมียลังชาวบ้านเขาแล้วบ่
กันแล้ว
อุ้ย
รู้กันอ่ะ
มื้อนี้ทำงานบ่เมื่อยแล้วเนาะ แหมมีกำลังใจอีก ก่อนจะลงทำงาน พ้นกับไก่ชิตกแล้วนี่
ส่งงานนะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวเราถ่ายรูปส่งงาน เออเอา พี่รปภเขาก็จะได้มีงานด้วยนะนี่นี่พ่อใหญ่คนนี้เราก็จะได้มีงานนำเพราะว่าเขามาทำงานไกลๆนั้นเราก็จะได้มีรูปถ่ายเป็นว่าแต่ละมือถ่ายเอาแต่ถนนมือนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้างวันนี้
เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้างนี่ วันนี้ก็จะถ่ายเป็นมุมแบบถอนหญ้าถอนอะไรไปนี่ บูท่าทายจ้ะเนาะ
อ๋อสองภาพแล้ว
พอบ่ คือเอาหน่อยแท้ นี่ทุกคนจุดจุดที่เราจะล่างนี่นี่นี่ดิน ดินเยอะมากเลย กวดกวดก็บ่ไปนะ ดินลายแห้งเลยนี่ กวดก็บ่ไปเนาะ เขาก็เลยต้องใช้น้ำล้างดีกว่า จุดนี้เดี๋ยวเขาก็จะปูหญ้านี่จุดนี้
เขาปูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพูดแล้วเขากะให้ อีกเดือนหนึ่งช่วงเดือนบ่ลอกสร้างก่อสร้างเขาแล้วเบิดก่อน ปูไปกับหญ้าใต้คือเก่าเดียวอันเขาเอาคลองมาวางใช่เนาะ เขาบอกว่าบ่ต้องปูแต่นี่ปูไปเขาก็เมื่อย สิมาเก็บน้ำพวกนี้
เดี๋ยวเราก็ปั๊บมาเป็น
เออ
เอาปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
ปั๊บเห็นไหม โอ้ตัวปั๊บบ่จะได้แบบใด
ซ้ายมันจะรุด
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ มันนี้ลุยลุยงานทางในมันนี้พายายพรมาลุยงานข้างใน วันนี้มาครบทีมงานเลย ดี จุดนี้ประตูประตูเข้าเข้าเขตก่อสร้างนะจุดนี้ จุดนี้ก็ เข้าเขตก่อสร้าง เข็นคลองมาแต่ละครั้งก็จะมาเข้าจุดนี้แหละ แล้วก็ขนออกไปเก็บด้านหลัง ข้างนอกข้างนอก ข้างนอกของโครงการ นี่เออทีมไว้ข้างในเลย เดี๋ยวให้มันเน่ามันก็จะได้เป็นพุยเพื่อหมูปลูกหญ้ามันก็จะได้งาม ไปนานน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาหัวฉีดนี่ไปให้พ่อใหญ่ปรากฏกันเลย มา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  อย่าไปขุดหญ้าเมื่อกี้นี่ยายพรมาขุดหญ้านะพ่อพี่น้องนี่ เขาให้ล้างถนนนี่ดูดูดูยายพรมาขุดหญ้านี่ นี่มาขุดหญ้าอีกโธ่ย แต่ละที่มีมีแต่ละที่น่าจะมีกันทุกคนแหละ
ถามว่าเอาหญ้าออกว่าเอาออก
โอ้ยเหตุเป็นแล้วบาดนี่ยายเอ้ย ฮะ
โอ้โห
ฮะ บรรยากาศดีมันนี่บ่คือช่วงเช้าช่วงเช้าบ่ไหวบรรยากาศร้อนคัก มีกบบังหุงอีกเด้อจุดนี้ ไปผมเมื่อย ผมเมื่อยน้ำย่ายย่ายเห็ดนั่น บ่แม่นคืนพญายหลอดบ่ ฮะ ลงเลย
ว่าทำ
สิไปใช้พญาย
ก็ถ่ายรูป
โอ้ใช่เลยฝนก็บ่มีแดดก็บ่มี
รอยเขาสาม
โอ้
ทำไม
ฟังมือถือไง
โอ้เพิ่นยานมือถือเพิ่นเคลื่อน มือถือ
ถือว่าที่เก็บถือ
อืม ขอยออกมือถือใหม่ๆก็แบบเจ้านี่แหละ นี่นะวันนี้ก็จะพากันทำความสะอาดแบบนี้นะพ่อพี่น้อง พอดีว่า ลูกค้าเขาเข้ามาดูบ้านเสาร์อาทิตย์นะเราต้องเน้นความสะอาด ความสะอาดต้องมาก่อน เล็กหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง อันนี้มูทีมเลยนะนี่ทางน้ำ เออ เขาทีมเลย เขาบริษัทงานเลย ฝนกำลังจะมาตอนนี้นี่มืดครึ้มเลย เออเขาทีมแล้วทาง ฮะ ถอดก่อนถอดก่อน ถอดปลั๊กไฟก่อน โอ้ ถอดก่อนให้น้ำมันไหลออกก่อน ปั๊มมันดูดขึ้นบนแห้งได้น้ำมันไหลลง อืม โอ้ โอ้เราได้แป๊บนึงแป๊บนึง ล้างผังนี้เสร็จก็จะมาต่อผังนี้เลย ระวังระวังย่ายจะเปียกเลยนี่
โอ้ละเอียดหลายไอ้โอ้
จุดจุดนี้ก็คือว่ายังบ่ทันล้างน้องรอสั่งเขาเก็บงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาล้างอีกครั้งหนึ่ง นี่ จัดไปยาย มีตัวช่วยด้วยสามคน ช่วยกวาดดิน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ